ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดู ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะฮะ อยู่ที่บ้านแม่ปูคา ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็เป็นร้านอาหารเก่านะฮะลูกค้า ก็ อยู่ทางเข้าบ้านดำนะฮะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะฮะ อยู่ห่างกันเพียงแค่สองร้อยเมตรเองเท่านั้นนะฮะ ก็รั้วรอบขอบชิดนะฮะ รั้วสามด้านแล้วก็ด้านหน้าก็เปิดทำกิจการนะฮะ พื้นที่ เหลือที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าห้องแถวนะฮะ เพิ่มเติมได้นะฮะ ก็ ขายทั้งสิ่งปลูกสร้างเลยนะฮะลูกค้าก็ตามเบอร์โทรที่เห็นเลยนะฮะ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงหรือว่า ผ่านแอดมินได้นะฮะ ตามเบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่ สี่ แปด หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สาม นะฮะ ก็โทรมาสอบถามได้นะฮะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ เก้า ล้านบาทนะฮะ ก็พื้นที่สองงานสี่สิบแปดตารางวานะฮะ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หกสิบเมตรอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นถนน ทางเข้าบ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะฮะ ก็บ้านดำก็จะตรงไปอีกประมาณแค่สองร้อยเมตรเองเท่านั้นนะฮะ ถนนกว้างนะฮะลูกค้าพร้อมระบบระบายน้ำอย่างดีเลยนะฮะ ถนนกว้างประมาณแปดเมตรนะฮะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนี่ใช้ วัสดุอย่างดีเลยนะฮะ เกรดดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็เคยเป็นร้าน ร้านกาแฟนะฮะ ร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันนะฮะ ก็ลักษณะเป็น แบบนี้นะฮะ ข้างในก็สามารถทำเป็นร้านขายของฝากนะฮะลูกค้า โครงสร้างแข็งแรงนะฮะ โครงสร้างแข็งแรงแน่นหนาเลยทีเดียว อันนี้ก็คงเคยเป็นส่วนของร้านกาแฟนะฮะลูกค้าเมื่อก่อน ก็เป็นสองชั้นนะฮะลูกค้าเป็นสองชั้น อีกชั้นหนึ่งก็จะขึ้นด้าน บันไดด้านข้างนะฮะ พี่แล้วชั้นสองขึ้นที่ไหนขึ้นที่ไหนอ่ะ ขึ้นด้านข้างนะฮะ ชั้นสองจะขึ้นด้านข้างแบบนี้นะลูกค้า ก็เป็นลานโล่งๆเลยนะฮะ ด้านบน ก็มีห้องเก็บอุปกรณ์นะลูกค้า เปิดไม่ได้นะฮะ ก็เป็นผนังเบานะฮะ ตรงนี้ผุนะฮะ ผุ แล้วก็ไว้เก็บอุปกรณ์นะฮะ ห้องเก็บอุปกรณ์ โต๊ะเก้าอี้นะฮะ ด้านนอกก็ก็เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็เมื่อก่อนน่าจะ มีโต๊ะนะฮะ ทาน ข้าวทานกาแฟนะฮะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะฮะ ใจกลางชุมชนก็ห่างจากมหาลัย ราชภัฏเชียงรายเพียง สามจุดหก กิโลนะฮะ ห่างบ้านดำแค่ สองร้อย เมตรนะฮะ ไปบิ๊กซีสองก็ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร หรือว่าไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็ สิบจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำรับแขกนะลูกค้า ตรงนี้มีบ้านเลขที่ไหมครับพี่
พี่ก็จำไม่ได้แล้วอะมันมีอยู่นะตามทะเบียนบ้านอะ จำไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้หรือเปล่าตามบินค่าไฟนี่หรือเปล่าครับ
ไหนเอ่ย
อ่านะ
ใช่มั้ง
บุษบงเนี่ยครับ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็บ้านเลขที่ สองหกสามนะฮะลูกค้าหมู่สองตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะบ้านเลขที่หลังนี้นะฮะ ก็พื้นที่เหลือเยอะแยะนะฮะหน้ากว้างติดถนนนะลูกค้า ก็ เป็นพื้นที่สูงนะฮะเป็นพื้นที่สูง ก็ต้องมา ทำความสะอาดนะฮะปรับปรุง ด้านข้างน่าจะมีบ่อน้ำนะลูกค้า น่าจะเป็นบ่อน้ำ อืมเป็นบ่อโบราณนะฮะ ก็ ทำความสะอาดนี่ใช้ได้เลยนะฮะ ด้านหลังก็หญ้าขึ้นแล้วนะ รกหน่อยนึง ก็ลูกค้าท่านไหน สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่เห็นเมื่อกี้เลยนะฮะหรือว่าติดต่อผ่านแอดมินได้นะฮะก็เดี๋ยวตามไปชมทางออกจากแปลงนี้กันนะลูกค้า ตามไปชมกันนะฮะลูกค้าว่าเดี๋ยวเราไปดูบ้านดำกันก่อนนะฮะว่าระยะทางมันใกล้ขนาดไหนนะฮะ ก็จากที่ดินตรงไปอีกนะฮะ นะฮะ นี่ก็เป็น เป็นส่วนของร้านค้าร้านกาแฟนะฮะ ร้านขายของฝากนะฮะ อ่าถึงแล้วนะฮะลูกค้าถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะฮะ ที่จอดรถของ อ่าบ้านดำนะฮะ ก็ตรงส่วนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะฮะ นักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชมนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าอยู่เลยนะฮะ ที่เรามา ก็ ทางเข้าเดียวกันนะลูกค้าทางเข้าเดียวกัน ก็เดี๋ยวเราจะกลับรถนะฮะ กลับรถแล้วก็ออกไปถนนพหลโยธินนะฮะ นี่ก็คือ ทางออกนะฮะ แปลงนี้ติดถนนเส้นเดียวเลยนะฮะ เส้นเดียวมากับบ้านดำนะฮะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะฮะ ก็ออกจากถนนพหลโยธินอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็จับพิกัดมาบ้านดำได้นะฮะ ก่อนถึงบ้านดำสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ทางเข้านะฮะบ้านดำ เราก็จะเลี้ยวขวานะลูกค้าออกถนน พหลโยธินนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ มาได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ